อันตรายมากถ้าขัดกระทะผิดวิธี พี่บ่าวอยากจะบอกพี่น้องมานานแล้ว เพราะอะไรไปดูกันเลยพี่น้อง เวลาเราใช้กระทะไปนานๆแล้วมันดำแบบนี้ หลายคนนะใช้วิธีในการขัดไม่ว่าจะเป็นเอากระดาษทรายแบบนี้ หรือแบบนี้ รวมทั้งฟองน้ำแบบนี้ พี่บ่าวบอกเลยว่าถ้าทำไม่ครบขั้นตอนอันตราย วันนี้พี่บ่าวทำให้ดู สิ่งที่จะใช้ก็น้ำยาล้างจานธรรมดาเลยนะก็บีบลงไปประมาณนี้ เปิดน้ำลงมานิดหน่อย พี่บ่าวจะใช้กระดาษทรายแบบนี้ในการขัดนะ ก็ขัดแบบนี้ไปเป็นปกตินะพี่น้อง เอาละพี่น้อง พอเราขัดด้วยกระดาษทรายเสร็จใช่ไหมเราก็มาขัดกับฟองน้ำแบบนี้ จะเห็นว่า มีฟองดำๆนะติดมา นี่คือเศษตัวหนึ่งที่หลุดออกมาจากกระทะ พอเราล้างขั้นตอนเสร็จแบบนี้แล้วนะ เราก็ล้างปกติเลยใช่ไหม เราก็ล้างแบบนี้ปกติ ล้างไป แบบนี้ ก็คิดว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยจะล้างออกมาหมดแล้วใช่ไหมเราก็เอาไปคว่ำแล้วก็รอที่จะใช้ แต่เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรอยู่ที่ก้นกระทะ พี่บ่าวก็จะใช้ กระดาษทิชชู่นะ เช็ดให้พี่น้องดู อืม ดูพี่น้องไอ้ย่อ มันสกปรกขนาดไหน ดู นี่คือสิ่งที่เกาะอยู่ที่ก้นกระทะนะถ้าพี่น้องขัดแล้วล้างไม่สะอาดนะ เป็นแบบนี้เลย พี่น้องหลายคนอาจจะคิดว่ามันมาจากเศษของกระดาษทรายนะเดี๋ยวมาดูว่าถ้าเราใช้ฟองน้ำแบบนี้ในการล้างเนี่ยหรือว่าขัดผลจะเป็นยังไงพี่บ่าวก็จะใช้กระทะที่พี่บ่าวใช้อยู่เป็นประจำกระทะนี้เป็นกระทะอลูมิเนียมด้ามหล่อนะขั้นตอนการล้างของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบนี้นะพี่บ่าวก็จะใช้น้ำยาล้างจานปกติเลย กดไป อ่า เอาละก็ขัดไปเลย ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้ พี่น้องเริ่มดูจากสีแล้วกัน พอเราขัดขัดไปนะ มันก็จะเริ่มดำดำขึ้น เอาละดูฟองอีกรอบนึง อืมที่ดำๆแบบนี้ไม่ใช่สกปรกจากกระทะนะพี่น้องแต่เป็นเศษของกระทะที่หลุดออกมานะอือหือทีนี้เดี๋ยวพี่บ่าวล้างให้ดู เราก็จะล้างแบบนี้ ทุบออกไป หลายๆรอบมากเลยพี่น้องล้างน้ำเปล่า ดู สะอาดเหมือนใหม่เลยแต่เดี๋ยวมาดูว่าอะไรเกิดขึ้นกับกระทะใบนี้ เอาทิชชู่มาพี่น้อง ทีนี้ก็ เช็ดที่กระทะดู ว่าถ้าเราล้างแค่นั้นเมื่อกี้นะมันเพียงพอไหม อันตรายมาอยู่ตรงนี้พี่น้องดูโอ้โหเห็นไหมนี่คือล้างเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้เราคิดว่าสะอาดแล้วนะล้างด้วยน้ำหลายรอบมากเลยนะแต่ผลก็คือว่าเป็นแบบนี้อันนี้ทิ้งไปนะเช็ดรอบแรก ลองเช็ดดูรอบที่สอง อ่าเดี๋ยวเช็ดให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่คือรอบที่สองที่เช็ดนะ อันตรายก็คือผงจากกระทะนะที่ถูกขัดออกมานะแล้วเราล้างออกไม่หมดปุ๊บก็ไป อ่า รอบที่สอง เอาละ เดี๋ยวด้านนี้เดี๋ยวใช้เป็นรอบที่สาม อืมรอบที่สาม นะ ทั้งหมดนะนี่คือเช็ดมาสามรอบ อืมเป็นแบบนี้นี่คือสิ่งที่อันตรายนะพี่น้องเพราะว่าเวลาเราเอาไปทำอาหารนะมันก็จะปนเปื้อนไปกับอาหารแล้วเราก็กินเข้าไป ทีนี้ในกรณีที่เราขัดกระทะแบบนี้เพื่อความปลอดภัยนะพี่น้องก็ใช้ น้ำยาล้างจานเนี่ย แล้วก็ใช้ฟองน้ำแบบนุ่มๆแบบนี้ ล้างต่อไปอย่างน้อยอีกสามน้ำ เอาแบบนุ่มๆนี้นะ ตอนนี้ยังไม่สะอาดนะพี่น้อง พี่น้องสังเกตดูจากน้ำก็ได้ อ่าน้ำแรก ผ่านไป แล้วเราก็ล้างฟองน้ำนี่นะ เดี๋ยวล้างรอบที่สอง แต่ก่อนที่จะล้างมาเช็ดให้ดูอีกรอบหนึ่งสะอาดหน้าหลังไม่มีอะไร ก็มาเช็ดให้ดู อืม ยังคงมีนะพี่น้อง นี่คือเช็ดไปสามรอบแล้วล้างด้วยน้ำยาล้างจานอีกหนึ่งรอบอ่ามันยังคงมีเศษเศษนะของกระทะที่ถูกขัดออกมา ทีนี้ก็เหลืออีกอย่างน้อยสองรอบในการที่จะล้าง ก็ล้างต่อไปอีกสองรอบ จนเราแน่ใจเลย ล้างรอบที่สาม เท่ากับเช็ดสามรอบแล้วก็ล้างสามรอบนะพี่น้องที่ทำให้เห็นนี้ ในช่วงของการล้างเศษกระทะเนี่ยพี่น้องก็อย่าเผลอเอาด้านนี้ไปขัดอีกนะพี่น้องเพราะว่าเศษกระทะมันออกมาอีกก็ใช้ด้านฟองน้ำไปเลย เอาละก็ประมาณนี้ พอได้กระทะแบบนี้สะอาดเรียบร้อยนะทีนี้มาดู หลังจากที่เรา ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดไปสามรอบแล้วก็ล้างด้วยฟองน้ำไปสามรอบนะรวมแล้วหกรอบนะ ก็เอาทิชชู่มาเช็ดอีกรอบหนึ่ง อ่าพี่น้องก็ปลอดภัยนะนำไปใช้ได้อย่างสบายใจ อ่านี่ก็คือสิ่งที่พี่บ่าวอยากจะบอกพี่น้องว่าเราขัดกระทะแล้วหรือว่าเราล้างด้วย ด้านที่เป็นเขียวๆแบบนี้นะก็ต้องล้างตามขั้นตอนแบบนี้เลยนะเพื่อไม่ให้เศษกระทะนะที่มันเป็นเศษเล็กๆมากๆเลยนะติดอยู่ที่กระทะนะแล้วเราเอาไปทำอาหารก็อันตรายเอาละสรุปพี่บ่าวแนะนำว่าล้างกระทะแบบขัดใยให้น้อยที่สุดนะวิธีการรักษากระทะก็คือพอเราใช้เสร็จปุ๊บเอาน้ำแช่ไว้ก่อนหลังจากนั้นก็เอาไปล้างนะก็จะทำให้กระทะของเราเนี่ยล้างง่ายแล้วก็อันดับที่สองถ้าหากว่าจำเป็นต้องขัดใยนะก็ต้องทำตามขั้นตอนที่พี่บ่าวบอกเลย พอขัดเสร็จก็ใช้น้ำยาล้างจาน แล้วก็ล้างด้วยฟองน้ำแบบนี้นะ อย่างน้อยห้ารอบ แล้วก็เทสโดยการเอาทิชชู่มาเช็ดที่ก้นกระทะว่ามีดำๆติดมาไหม เอาละพี่น้องก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ ถึงที่พี่บ่าวบอกวันนี้บางคนอาจจะรู้แล้ว แต่หลายคนยังไม่รู้ ถ้าพี่น้องจะแชร์กับคนที่รู้จักพี่บ่าวก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ วันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง